เรามาแวะกินของว่างกันนะคะกับร้านบ้านดอกหมุย นี่นะคะบ้านดอกหมุยบ้านดอกหมุย บ้านดอกคุณ ไม่ใช่
ดอกมุย
ตอนนั้นเราเรียกชื่อผิดตลอด
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ชื่อรีสอร์ทผมก็เรียกผิด
มันเรียกว่าอะไร
บ้านดอกหมุยนะคะบ้านดอกหมุยเสิร์ฟพร้อมกับแบบพร้อมน้ำแข็ง แล้วก็มีชาของเรานะคะสาวๆตรงนี้ อันนี้คือสาคูแท้เลยนะคะ สาคูแท้
จากพัทลุงพัทลุงมันจะมีเป็นช่วงฤดูกาล
พัทลุง เป็นช่วงฤดูกาลสาคูแท้จากพัทลุง เป็นช่วงฤดูกาลอร่อยอร่อย แปลกดีไม่เหนียว มันกรึบกรึบ ส่วนอันนี้นั้นนะคะ น้ำกะทิอร่อยมากกินไปแล้ว เก๋มากเลยค่ะ น้ำดอกบัวนะคะ มีอาลัวอยู่ข้างบนนะสระอัวกับลัว มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ มาเป็นขวด
ขวดนะคะ ต้องรีวิวนะคะ
ถึงไหมอ่ะ
สวยงามค่ะ เป็นน้ำอะไรนะคะ อุ้ยมีเมเจียด้วยอ่ะ
ถ้ามีเม็ดเชีย มีแตงโม แล้วก็มิ้นท์
อ่ะ มิ้นท์ มันจะออกเย็นๆ หวานๆ และอิ่มท้อง แม่เจต้องแช่ไว้ก่อนไหมให้บวมไหม เนาะ ให้บวมสิ กิน กิน กินมิ้นท์กับข้างบนก่อน โห ดูบรรยากาศสุดๆจ้า สุดจ้ะแม่ คิดถึงทุกคนเลยจ้า นี่เลยจ้า ไกด์สาวประจำเกาะสมุย ไกด์สาวของเราผอมเพรียว ก็เป็นกาแฟนะคะ ผสมน้ำส้มแล้วก็พีชนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นแตงโมค่ะ รักสายสุขภาพไหมคะ อันนี้สายสุขภาพหรือไหมคะ เป็นสมูทตี้ใช่หรือไม่ อร่อย ไม่มีน้ำตาลด้วย แล้วก็เป็นแก้วเก็บความเย็นด้วยนะคะ หนาเป็นพิเศษนะคะ ยักษ์ค่ะยักษ์ ยักษ์นะเด็กโง่ วิวดีโคตร สมุยหนึ่งวันชิวๆ วันที่พายุยังไม่มานะคะ เราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆกลับไปนะจ๊ะพายุ
ไปแล้ว
ส่งมาให้เยอะมากเลย ในศาลเจ้ากวนอูนะคะ ตรงกันข้ามก็จะเป็นร้านคาเฟ่อเมซอนนะคะ ที่เป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมทะเลด้วย นี่เลยนะจ๊ะ คนละครึ่งนะจ๊ะ หุ้ย จันทร์ถึงศุกร์เวลานี้นะคะ เราสามารถนั่งชิลเอาได้หน่อยเนี่ยเซ special mojito เออ
อ๋อเหรอ โมฮิโต้มันคือ
เป็นเหล้าค่ะ
เหล้า
ลองเดินไปดูไหมล่ะ
ไม่มี Virgin Mojito ใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนมีแก้วฟ้าไหม อเมซอน ไม่มีแก้ว <laughs> เราตามมาดูแก้วนะคะ ไม่มี มาดูแก้วไม่มีแก้วใช่ไหมอ๋อ สนุปปี้ โอเค ของฝากจากสมุยเลยนะคะเนี่ย สนุปปี้ต้องเอากี่แบบคะ แบบเดียวตามหาอยู่ใช่ไหม มีอันอื่น ต้องบอก อันนี้มีใบอื่นไหมคะ อ๋อ แล้วมีกล่อง มี มีกล่องใส่ให้ไหมคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ของฝาก <laughs> มาตามหาจากสมุยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปข้างล่างนะคะ เลเลค่ะ แล้วเดินตรงนี้ค่ะ ไปเลเลกันนะคะ แอะแอะแอะสวัสดีค่ะ อันนี้เดิน ตึ้งตึ้งตึ้งเป็นส่วนหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ สองที่ค่ะ นั่งตรงไหนได้บ้าง สองที่นั่งตรงไหนได้บ้างคะ
ตรงว่างหมดเลยค่ะโซนนี้พี่จะเอาโซนไหนดีคะตรงนู้นนะคะ
อ่าฮะ ตรงนู้นโอเคค่ะ อยู่ใกล้ต้นไม้เลยนะ
ใช่
และตรงร่มนี่ใช่ของเราไหมคะ
ใช่ค่ะแบบที่ถ่ายรูป
ไกล เป็นที่ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไกลไปหน่อย นั่งแป๊บเดียว
ชอบไหม
ชอบสิ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของ ฝั่งเอ่อเจ้าพ่อกวนอูใช่ไหมศาลเจ้ากวนอู นี่ค่ะพาฟ้ามาชิลนะคะ กินแล้วกินอีกค่ะ วันนี้กินเต็มที่เลยค่ะอู้มีหมาเล่นน้ำอยู่สองตัว นี่มีน้องด้วย เอาเป็นเครื่องดื่มอย่างเดียวกันดีกว่า ม็อกเทล ไอศครีมฟอส พระอาทิตย์ตกแล้วมืดแล้วนะคะ สายไฟนะคะอยู่กันจนดึกดื่นนะคะกลับถึงเวลากลับโรงแรมแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรที่โรงแรมเลยนะคะ ใช้